ผมยืนอยู่ที่ห้าง Terminal 21 ฉุกคิดได้ว่ามีคน ถามว่าทำไมผมไม่บวชไปตลอดชีวิต สึกออกมาทำไมในวัย 58 เกือบ 60 แล้ว ผมอยากจะสรุปเป็นข้อคิดว่า คนเรามักจะเข้าใจว่าโอ๊ยแก่แล้วก็ไปบวช หรือให้บวชจนตาย แต่หลังจากที่ผมบวชไป 33 ปี รวมๆแล้วทั้งในไทยแล้วก็ในไทย 20 ต่างประเทศอีก 13-15 ปี ได้ข้อสรุปว่า ชีวิตคนเรามีเชิงลึกคือการลดละกิเลส และสั่งสมศักยภาพ คือเชิงทำงานโพธิสัตว์ช่วยเหลือสังคม ไม่ว่าจะเป็นมิติเป็นพ่อค้าช่วยเหลือหรือว่าเป็นนักการเมืองหรือเป็น ข้าราชการประจำหรือ จะเป็นพระเป็นอะไรก็ตาม ชีวิตคนเราก็มีสองมิติคือหนึ่งควบคุมตนเอง อีกด้านหนึ่งก็คือช่วยเหลือคนอื่นสัมพันธ์กับคนอื่นเป็นพ่อที่ดี เป็นข้าราชการที่ดีเป็นกษัตริย์ที่ดี หรือเป็นประธานาธิบดีก็ดีอะไรก็ได้ ชีวิตคนเราก็ได้ข้อสรุปลึกกับกว้าง วัยที่58แล้วเนี่ย ถ้าผมเป็นพระไปตลอดชีวิตผมก็จะเสียดายโอกาสที่ ในโลกยุคนี้มีมือถือมีสนามบิน มีตั๋ว และมีปราชญ์เกิดขึ้น ทั่วโลกจากการดูมือถือแล้วสามารถบินไปหาได้ ผมอยากจะใช้ชีวิตช่วง60ปีถึง80หรือให้ถึง90ได้ในอีก30ปีข้างหลังเนี่ย เรียนรู้ฝึกฝนตนเองเหมือนกับที่ขณะนี้ผมออกมา ท่องโลก โดยส่วนตัวผมยังคงมั่นคงอย่างน้อย ศีลห้าละอบายมุขกินมังสวิรัติ เชิงลึกผมได้ละ เชิงกว้างผมไปมาทั่วโลกแล้ว ในวัยที่เกือบจะ70ปีแล้ว ผมออกมาท่องโลกได้10ปีละ และยังจะต่อไปอีกสัก20ปี ดูซิว่าจะได้ถึง90หรือเปล่า ยังมีที่ที่ผมอยากจะไปเรียนรู้กับปราชญ์เหมือนกับผมเป็นนักศึกษา เปลี่ยนมหาวิทยาลัยไปเรื่อยๆ นะกล้าที่จะเลือกครูบาอาจารย์กล้าที่จะเลือก อธิการบดีกล้าที่จะเลือกคณบดี นะแล้วก็ไปหาทีมงานไปหาทีมเวิร์กไปหาเพื่อนนักศึกษา ในมหาวิทยาลัยต่างๆเองเหมือนกับขณะนี้ผมก็ออกมาท่องโลก เดี๋ยวไปจีนเดี๋ยวไปไต้หวันเดี๋ยวไปอเมริกาเดี๋ยวไปอินเดีย แล้วผมก็เป็นเช่นนี้มา ตั้งแต่สึกออกมาปี อายุ58คราวนี้68ละ10ปีละ ก็ไปมาทั่วประมาณ30กว่าประเทศละนะ แล้วก็ยังจะไปต่อ แล้วก็กลับมาเมืองไทย กลับมาเปรียบเทียบกลับมา สรุปวิเคราะห์ แล้วก็ไปต่ออีก จนกว่าจะตายเพราะว่าไม่ได้มีความคิดแบบที่คนอื่นเขามั่นใจว่า โอ๊ยตายแล้วเดี๋ยวก็จะไม่เกิดเป็นอรหันต์ไม่ใช่ ผมมีความคิดใหม่เป็นกบนอกกะลา ตายแล้วกลับมาเกิด แล้วมีเวลาที่จะเกิดอีกเป็น infinity นะไม่ได้กลัว นะมีความสามารถมากมายขนาดนี้จะไปกลัวอะไร ผมเขียนหนังสือก็เป็นพูดก็เป็นทำงานก็เป็นเสียสละก็เป็นบริการรับใช้คนอื่นก็เป็น กลัวการเกิดทำไม คนอีกมากมายที่เราควรจะฝึกฝนแล้วก็เข้าไปเรียนรู้กับเขา ไม่ได้คิดจะเป็นใหญ่เป็นโต อยากเป็นนักศึกษาไปอีกสัก ล้านชาติ ไปเรียนรู้ไปอยู่กับบรรดาผู้นำคนเก่ง พระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้าอีกล้านพระองค์ เวลาเป็นของเรา อย่ามาหลอกใช้ยากเลย ไม่ได้กลัวการเกิด แล้วก็มั่นใจตัวเองว่าตั้งแต่เกิดมาชาตินี้เนี่ย เด็กๆก็หน้าตาน่ารัก โตขึ้นมาก็มีเพื่อนมีฝูง มีปัญหามากมายก็ตัวเองก็สามารถแก้ไข ปรับตัว เป็นลูกคนที่9ในครอบครัวก็อยู่กับพ่อแม่ได้ ไปอยู่กับเพื่อนไปอยู่กับต่างประเทศไปอยู่กับใครๆ ก็ไม่มีใครรังเกียจ และอยู่ที่ไหนก็มั่นใจว่าไม่ได้มีคุณภาพที่ต่ำกว่ามาตรฐานของสถานที่นั้น อันต่อไปนี้ก็ยังมีอีกตอนนี้68ก็ยังมีอีก10กว่าปีกว่าจะ90 20กว่าปี ทำได้แค่ไหนก็พอใจแค่นั้น นี่คือสิ่งที่มาอยู่ที่ Terminal 21 ในท่ามกลางโลกียรถ เราสามารถอยู่เหนือได้ และคงจะต้องภาคเพียรต่อไป